สวัสดีครับ แล้ววันนี้คุณอยู่กับเคน วันนี้ผมจะมาบอกว่าผมดีใจมากๆที่channel ของผมได้ก้าวมาถึง ห้าหมื่น Subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนอย่างมากเลย และเพื่อเป็นการฉลองประวัติอันยาวนานกว่า แปด ปีของ channel เรา วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวผมเองบ้างครับ ในเรื่องไดโนเสาร์ตัวโปรดครับ ในช่วงวัยเด็กของเรา เราย่อมมีช่วงหนึ่งของชีวิตวัยเด็กที่เราจะต้องเคยรู้จักหรือว่าชอบไดโนเสาร์ หรือว่าเราอาจจะมีเพื่อนๆวัยเดียวกันที่ชอบไดโนเสาร์ครับ ต้องยอมรับเลยว่าความน่าสนใจและความอยากรู้อยากเห็นของเราในช่วงวัยเด็กมีส่วนอย่างมากในการเป็นแรงผลักดันให้เด็กๆชื่นชอบไดโนเสาร์ ผมมั่นใจเลยว่าสักช่วงหนึ่งของชีวิตพวกเรา พวกเราหลายๆคนคงจะต้องมีจุด spark เกี่ยวกับไดโนเสาร์เป็นแน่ครับ ในตอนเด็กเราสามารถจดจำชื่อและรูปร่างของพวกมันได้นานาชนิด ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันครับ ทำให้ไดโนเสาร์เนี่ยเปรียบเสมือนจุดพลิกผันในชีวิตของผม ถ้าคุณผู้ชมเคยมีจุดเริ่มต้นของความชอบในไดโนเสาร์และสัตว์ดึกดำบรรพ์มาอย่างไร ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ผมยินดีอ่าน ในส่วนของผมตั้งแต่จำความได้ ตอนเด็กๆครอบครัวของผมมักจะซื้อสารคดีไดโนเสาร์และพาไปขุดซากไดโนเสาร์จำลองอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งมีสารคดีเรื่องหนึ่งที่ผมจดจำและรักมากที่สุดเลยครับ สารคดี Walking with Dinosaurs ได้เป็นแรงบันดาลใจแรกให้ผมได้รู้จักกับไดโนเสาร์ และเป็นจุดเริ่มต้นของความชอบที่ผมมีต่อสัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้ ตัวสารคดีได้ทำให้มุมมองของผมที่มีต่อไดโนเสาร์แตกต่างออกไป ผมมองว่าพวกมันคือสัตว์ชนิดหนึ่งที่ดำรงชีวิตตามธรรมชาติ ไม่ใช่ movie monster หรืออสูรร้ายที่ต้องคอยต่อสู้เข่นฆ่ากันเอง และถ้าไม่มีสารคดีนี้ก็อาจจะไม่มีผมในตอนนี้ และไม่มีchannel นี้ครับ และผมคงจะไม่ได้มีใจรักไดโนเสาร์เท่านี้เป็นแน่ และที่สำคัญที่สุด Walking with Dinosaurs ก็ได้ทำให้ผมรู้จักกับไดโนเสาร์ซอโรพอด Diplodocus เป็นครั้งแรกอีกด้วยครับ และนั่นก็เป็นอีกจุดเริ่มต้นหนึ่ง หลายครั้งหลายคราที่ Tyrannosaurus Rex และไดโนเสาร์เทอโรพอดจะเป็นที่นิยมกันในหมู่เด็กๆ ผู้ชื่นชอบไดโนเสาร์ แต่ในกรณีของผม ผมกลับชื่นชอบไดโนเสาร์ซอโรพอดมากเป็นพิเศษ เพราะมองว่ายังไงพวกกินพืชคอยาว ก็มีลักษณะที่น่าสนใจและโดดเด่นอย่างมากครับ ซึ่งดิโพลโดคัสก็ได้กลายเป็นไดโนเสาร์ที่ผมชอบที่สุดไปโดยปริยายเลยครับ ด้วยคอที่ยาว ลำตัวขนาดใหญ่ และหางยาวกว่า สิบ เมตร อีกทั้งตรงปลายยังเป็นแส้ โดยอาจฟาดได้เร็วถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นลักษณะที่ iconic และโดดเด่นของดิโพลโดคัสไปแล้ว ซึ่งถูกถ่ายทอดมานักต่อนัก Walking with Dinosaurs ได้นำเสนอดิโพลโดคัสว่าเป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่สง่างาม และมีพฤติกรรมเหมือนกับสัตว์จริงๆ พวกมันร้องอย่างไพเราะ เคลื่อนไหวเป็นฝูง วางไข่ ดำรงชีวิตเฉกเช่นสัตว์ใหญ่ที่น่าอัศจรรย์ ประกอบกับ sound เพลงที่ไพเราะในนามเพลง Time of the Titans ที่ยิ่งใหญ่และตราตรึงในใจของผมมาจนทุกวันนี้ ในขณะเดียวกัน ซอโรพอดจากสื่ออื่นๆ ก็มีผลต่อความชอบของผมเช่นกัน เช่น Brachiosaurus จาก Jurassic Park Littlefoot จาก The Land Before Time และซอโรพอดอีกหลายชนิดจากสารคดีและภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ ที่นำเสนอซอโรพอดให้เป็นสัตว์จริงๆ ความชอบในซอโรพอดได้นำพาผมศึกษาเข้าไปยังวิวัฒนาการและชีววิทยาของดิโพลโดคอยต้นตระกูลของดิโพลโดคัส ผมได้เรียนรู้ถึงวิวัฒนาการสู่การเป็นยักษ์ใหญ่ของพวกมัน ชีววิทยาที่น่าประทับใจ อย่างโครงกระดูกที่เต็มไปด้วยถุงลม กระดูกคอที่ยืดหยุ่น และหางยาวเรียวคอยถ่วงน้ำหนัก ที่อาจใช้เป็นอาวุธหลักในการต่อสู้ พวกดิโพลโดคอยถือเป็นซอโรพอดที่มีวิวัฒนาการสู่การกินพืชรากพื้นดินอย่างเต็มรูปแบบ ยิ่งผมได้ศึกษาลักษณะต่างๆบนหัวกะโหลก ก็ยิ่งชวนให้น่าฉงนมากขึ้น อย่างฟันทรงแท่งดินสอที่เรียงรายอยู่ภายในปาก โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้า บ่งบอกว่าพวกดิโพลโดคอยจะกัดกินพืชใบอ่อนนุ่ม อย่างเฟิร์นและหางม้า โดยพวกมันและซอโรพอดหลายๆชนิดจะไม่เคี้ยว โดยมันจะใช้ฟันตัดพืชและกลืนพืชได้อย่างรวดเร็ว การไม่เคี้ยวอาหารทำให้ซอโรพอดสามารถกินอาหารได้ในปริมาณมากในเวลาอันสั้น และสามารถหมักพืชจำนวนมากในกระเพาะขนาดใหญ่ คอที่ยาวนี้สามารถกวาดกินพืชได้ในบริเวณกว้าง โดยไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการเดิน ดิโพลโดคอยสามารถยืนอยู่กับที่และใช้คอที่ยาวกวาดพื้นได้โดยรอบ และการมีหัวขนาดเล็กส่งผลให้น้ำหนักเบา และเอื้อให้คอสามารถวิวัฒนาการให้ยาวมากขึ้นไปอีก และกินอาหารได้กว้างขึ้นและมากขึ้น ถุงลมของดิโพลโดคัสนอกจากจะมีไว้ช่วยลดน้ำหนัก ยังมีผลต่อระบบหายใจ ทำให้ซอโรพอดสามารถหายใจเอาอากาศได้ในปริมาณมาก และมีประสิทธิภาพ และสามารถระบายความร้อนได้ดีอีกด้วย เฉกเช่นนกปัจจุบันที่มีถุงลมซับซ้อนเช่นนี้ ซึ่งลักษณะที่กล่าวมาข้างต้น จึงสามารถทำให้ซอโรพอดขยายขนาดจนมีขนาดมหึมาได้ และเป็นกุญแจสำคัญในความคลั่งไคล้ซอโรพอดของผม และผมจะไม่หยุดในการศึกษาและเรียนรู้พวกมันต่อไป ยักษ์ใหญ่เหล่านี้ได้จุดประกายความชอบไดโนเสาร์ให้กับผมอย่างลึกซึ้ง สัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหล่านี้ ย่อมเป็นที่น่าจดจำและเปรียบเสมือนความน่าหลงไหล และความน่าอัศจรรย์ของไดโนเสาร์ครับ ประกายความชื่นชอบไดโนเสาร์ซอโรพอดประกายแรกของผม ก็ได้เป็นแรงผลักดันให้ผมมุ่งมั่นศึกษาไดโนเสาร์ให้ลึกขึ้น เพิ่มประสบการณ์ตัวเอง และขยับขยายจากซอโรพอดมาเป็นเทอโรพอด ออนิโทพอด เซราทอปเซียน และไทริโอฟอแรน และจนได้มาเป็น channel ของผมในวันนี้ ตลอดชีวิตของผมที่ผ่านมา แม้ประสบการณ์จะยังน้อยนิด แต่ผมก็ได้เลือกเส้นทางของชีวิต เพื่อศึกษาพวกมันอย่างเต็มที่ เส้นทางสู่บรรพชีวินที่แสนจะเหนื่อยยาก อาจชวนให้เราเปลี่ยนใจได้ง่ายๆ แต่ผมเลือกที่จะสู้ต่อ การที่เราได้ศึกษา ได้ทำตามความฝัน ได้เข้าใจพวกมันมากขึ้น ก็จะยิ่งทำให้เรามีความใจรัก และมีแรงผลักดันให้ศึกษาพวกมันตลอดเวลา และความพิเศษของบรรพชีวินวิทยา นั่นคือ เราต้องหาคำตอบเพื่อสันนิษฐานอย่างสมเหตุสมผลเสมอ และด้วยว่าเราคงไม่มีทางได้รู้ว่าไดโนเสาร์เหล่านี้ขณะมีชีวิต พวกมันมีหน้าตาอย่างไร มีพฤติกรรมอย่างไร และมีลักษณะอย่างไร ซึ่งแน่นอน มันก็คงเป็นปริศนาไปชั่วนิรันดร์ แต่นั่นก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของวิทยาศาสตร์สาขานี้ มันได้ทำให้เราได้จินตนาการ ได้คาดการณ์พวกมัน หาคำตอบในคำถามที่ไม่มีวันสิ้นสุด บนพื้นฐานของความเป็นจริง และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นี่จึงเป็นเสน่ห์ของบรรพชีวินวิทยา เพราะเมื่อยิ่งเราศึกษามากขึ้น ทฤษฎีเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนไป รูปร่างหน้าตาของพวกมัน ก็ย่อมเปลี่ยนไปตามยุคสมัย และเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ งานวิจัยใหม่ๆ แต่ละชิ้นเปรียบเสมือนการเดินเข้าใกล้ความเป็นจริงของไดโนเสาร์ทีละก้าวและทีละก้าว และแล้วจุดเริ่มต้นดิโพลโดคัสในวันนั้น ผมก็ได้ก้าวเข้ามาศึกษาไดโนเสาร์ซอโรพอดของไทยในวันนี้ ทุกเส้นทางไม่เคยมีอะไรที่ได้มาง่ายๆ แต่เราต้องพยายามและสู้ต่อไป เพราะไดโนเสาร์คือสิ่งที่เรารัก และจะยังคงฝังอยู่ในดวงใจของเรา ชั่วนิรันดร์